อันนี้คือหินย้อย ไอ้นี่หินแยก ไอ้หินย้อย ไอ้หินแยก มาทำหินย้อยเข้าแยกตะน้อง สักทีคนลาวโททำละแมคโคร ไอ้นี่แมคโคร ปลานูโลตัส ตรงกลางโรบินสัน ผู้คนปากันเดินไปแล้วก็เดินมา สักทีคนลาวโตทำรำพูรา ตรงนี้นะรำพูรา ปลานูเข้าปูน ปลานี่นายทัพ ไอ้นายเวอร์นายทัพ ไอ้เจมส์นายทัพ ไอ้นี่นายบง ไอ้นู่นนายจริง วัวย้อยมันกี่เล็กเส้น นี่ นี่ แป้ง โอ้ แต่ว่า โอ้ โอ้ แล้วก็จะว่า เฮ้ย อ้าว แม่งร้อยกันแล้วชัดเจน โอ้ ไม่ กูได้หมด ดูนะ แต่แรกกันต้องให้ชัดเจน อ๋อ อย่างนั้นครับ แล้วมึงทำไรต้อง กูขับหนังไงครับ ขับหนัง อัดหนังไงแกเด่นหนังเบอร์นี้ไม่ใช่ต้องทำไรวะ อัน ร้องเพลงให้ดี แล้วเล่นคีย์บอร์ดให้เป็นแกเจ้าละคนรำกันลุย อัน แต่มีข้อแม้ต้องตาบอดสองข้างนะ อ๋อ อัน มึงแหละ หนังเดี่ยวติดอีเหลวมึงแหละ หนังเดี่ยวไอ้เกลอ ไอ้เกลอเล่นดีดิ หนังเดี่ยว หนังเดี่ยวนี่สุดยอดนะแก้ว เกลอกูดังไปแล้ว ดังทะลุฟ้าเลย หนังเดี่ยว เป็นเกลอแหลกไม่ดังเนอะแก้ว พอหนังเดี่ยวกับหนังเบิ้ลนี่ หนังเดี่ยวว่าแล้วหนังเบิ้ล นี่กูดังแล้วนะ กับมึงกูจะไม่ทุ่มไหม อันหล่นน่ะน้อยกูช่วยพลักๆ ช่วยให้มึงนั่นแหละ กูส่งให้มึง หนังเดี่ยวว่า ให้กูส่งกันมึงเลย อย่าลาปัตตานีเพนเลย อัน มึงแต่แรงหนังเดี่ยวอีโกรธนั่น นี่ก็วันแป้นกูเนี่ย มึงตามใจหนังเดี่ยวก็แต่แรงกูเปลี่ยนอยู่ หนังเดี่ยวแรงหนังเบิ้ลมาพลือ แรงหนังเบิ้ลเมาเยี่ยวใส่ตู้เย็นวะเนี่ย จริงเหรอ คนเมาตื้อร้อย แล้วพี่ทองจะทำไง เราเล่นหนัง แต่นี่พี่น้องครับ คืนนี้ผมควักข่าวมาฝากพี่น้องนิดนะครับนะ ว่าเมื่อปีที่แล้วครับพี่น้องครับ มันได้สูญเสีย วงการหนังตะลุงของเราได้สูญเสียศิลปินที่มีชื่อเสียงถึงสองคณะ คือหนังตะลุง หนังไรมั่ง ต้นปีครับเราได้สูญเสียหนังไชยยันต์ตะลุงลูกทุ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่ในค่ายของเสี่ยก้อยนี่แหละ KY นี่แหละ คณะที่สองก็คือหนังผู้ยืนยง อาจารย์พร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับ ได้ช่วงได้เสียตอนปลายปี เยี่ยมที่คนทั้งหลายได้สนทนา ยามที่คนทั้งหลายได้สนทนา พวงมาลาลอยมาถึงเตะ โดยแรงมนบนายนี้ได้บันดาล จึงลอยผ่านมาตกหน้า มานพนาย โอ้พี่ทอง โอ้ยเลยมานพ ไม่รู้ครับพี่ทอง ผมยืนอยู่ดีๆมาลัยพวงนี้ก็ลอยมาคล้องที่มือผมนี่พี่ ดูสิพี่ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นมาลัยเจ็ดสีนะพี่ทอง มาลัยไรหอม เฮ้ยอะไรหอมเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยอะไรหอมตะเอาได้บล็อกโลบพิซซ่าผม มาลัยไรมานพไม่รู้ครับพี่ทอง ผมยืนอยู่ดีๆมันลอยมาคล้องที่มือผม มาเลยเฮ้ย ไอ้เกี่ยวอะไรที่มาเลยอะไรที่ ไม่รู้มาเลยเลยไอ้ตู้เดี๋ยวมึงยับไปไอ้ยวกตั้งยาวอ่ะ อย่ามาเบียดอยู่กลางกู ยวกนี่ยาวก็จริงแกเว้ยร้อยปลุยจะยืนได้ มาเลยเลยแกเลยที่รู้มาเลยเลยมาเลยเลยตู้หัวหน้ารถต้องจุนกันบนต้นดำเหม็น ร้อยพอจนเสร็จมาลอยหักเนี่ยชุดมานี่ แหละเดี๋ยวแกมาเลยพอเวอร์ไล่ตังกัน เปรตอยู่ปะนั้น พี่ทองว่าเพื่อมัน ผมเห็นมันมีอะไรข้อความเขียนมาด้วยพี่ทองมีข้อความเขียนมากันเหรอครับพี่ทองอ่านดูสิพี่พี่ทองลองอ่านดูสิครับเพราะมันเมื่อวันนี้กูไม่ได้ป่ารม แหมมันนั่งชื่อแกระป่ารม แล้วมาเลยเลยมันมาเลยที่ ครับพี่ทอง มาลัยพวงนี้เป็นมาลัยของฟ้าหญิงศรีสุดาแห่งนครภูพสารใครได้มาลัยพวงนี้แล้วชายผู้นั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงและเป็นองค์ราชาพี่ทองว่าเพื่อมานพผมได้มาลัยพวงนี้ผมจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงและเป็นองค์ราชาไอ้มานพ นี่มึงได้แต่งงานกับฟ้าหญิงแล้วมึงได้เป็นมานพ เป็นองค์ราชามานพก่อนนั้นหนึ่งครับพี่ทองไอ้ยาไอ้มานพในเมื่อมึงเป็นองค์ราชากูนายกแก้วปันรุ่งโต้ยาม และแต่มันจัดให้เพื่อนดีๆเป็น แม่มันเป็นนายกให้กูเป็นปันรุ่ง มึงเป็นปันรุ่งกันยังดีกว่ากูนะใช่กูอยู่นอกรั้ว ไอ้ไร มือมองขวา ไอ้ไรยามกู ยามนะ แต่แก้วนี้ถ้าเป็นลุงปันลุงเลยลุงเรียนร้อยมึงร้อยเปลืออำนาจใหญ่อยู่ที่มึง แล้วอยู่ที่กูเปลืออยู่ที่กูย่อยนู่นกูได้กับเราแต่กับมึงไม่แต่งเจ๊ก็ยืนรานตู้เปลีดอยู่วัน ไม่ได้ข้าวพุทธ นายกไอ้แกกูฮะนายกกูว้า มึงนี่เป็น เด็กแม่มโยมเกใจวิกนี่เป็นนายก แม่มดูแลมุกเรียกแม่มังนิ่งกัน ไอ้ไรแกมันนี่เป็ดว่าแกนะ <laughs> เห็นไหมว่ากูมันปรับน้ำมันว่ามันกูมันแค่โต้อยู่ปรับน้ำ ปรับน้ำไม่ตัวมึงปรับน้ำเนี่ยใบอยู่เนี่ยใบมัน จริงไอ้ตองอยู่มันปรับน้ำไอ้โต้อยู่ปรับน้ำไอ้ตองอยู่มันคือ มึงก็อย่าดีแต่ว่าเพื่อนนักเลงนะ ใช่วันคนลงตัวนี้ในคลองรอเตรียมนี้ขึ้นบนตะกูไม่ห้ามเด็กยิงก่อนแล้ว อะไรเด็กนึกว่าหมากแม่ง ไปมานพรีบนำมาเลยเข้าสู่นครมึงจะได้แต่งงานกับฝ่ายหญิงตามผมมาทางนี้เถอะพี่ ไอ้แก้ว มานี่ ว่าปรือกับคุณมานิ่ง แล้วก็แต่งยง เด็กแก้วเนี่ยมานพมันบุญปาดวัฒนะมึงไปโบกตันโตโตหมด รอยโบกตันโตโตหมดรำบุกกลองเยามันทักคำไม่ใช่ไหมนี่ รอยตีกันมั่งเลยพวกเราหน้าดงพะโล ไอ้ไร พูนลูกปลานู่น พะโลตึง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  อันนี้กูจบนะ บ้าอยู่ปะนั้น แล้วจอยโอ้ต้องตีกลองยาวไว้แกเผื่อจะเริ่มจะลอกไอ้มานพมันบุญปาดวัฒนะมันได้เป็นลูกเกยเจ้าเมือง อัน เนี่ยไอ้มานพเข้าวังกูก็ต้องอยู่ในวังกันบูตัวนี้เล่นกันตายอุ้งแล้ว จอยไก่ตรงเข้าวังบูตัวนี้เล่นหมดนี่พี่ละ ถึงจำพลืออ๋อแกเว้ยกลองยาวแกนั่นนี่มันซึ้งสุดยอดเลยซึ้งนี่มึงกินอะไรแกพอแรงตึงกว่าป้าอีดินเลยนี่กู อันกลองยาวมันซึ้งกว่าป้านี่วัวไม่ตีนเปลือบเปลือบเปลือบรำกลองยาวโอ้รำกลองยาวโดต้องไปอ้างปลาจงดีโดกันลักสุดยอด อัน ไอ้ไม่รู้เล่นวุ่นไหมวันนี้ อัน แต่อะไรแกเว่ากลองยาวเด็กกูจบปลอกกลองยาวมันเกิดไอ้มีความสามัคคีขึ้นในหมู่เล่น ในสามัคคีเพื่ออ้าวมึงกินแหล่แก้วโดยโยคนละจ้านตานตีกลองอยู่หากลองจิบน้อยหากลองยาวพร้อมด้วยโคงละกระชับ อันมามึงกินแหล่มันน้ำก้าวยำมันเลยมารวมกันเองเดี๋ยวนี้มันเป็นจังหวะรำไทยนุก กลองยาว มึงกินอะไรแล้วมึงรู้ไหมคนตีกลองยาวเคยเสียสละมากที่สุดเคยไอ้ตองบูตีโคงเนี่ย ใครพอเขาไว้ตีกลองยาวแล้วเว้ยไม้หนึ่งมือหนึ่งตื้อไม้มือหนึ่งตื้อโคงไปยืนอยู่กลางถง มอง มองมอง มอง มอง อันหยุดไม่ได้แล้วจอยอ๋อหยุดปลื้มเสียจังว่าแล้วเพื่อนที่ตามมาแล้ว อัน มองมองมองทีนี้คนเจตนาคนที่จ้องเข้าไปช่วยคอยจับ เจจับ เจจับ เจจับมองเจมองจับมองเจมองมองเจมองจับมองเจมองอันว่าไม่ตีนเริ่มดิกได้ก็แล้วนะแกมัน อัน ตึงกลองจิบลูกจิบลูกนี่เป็นตัวยืนจะก้าวตัวน้อยนุ่ยลักอัน ก้าวลูกนี่จะดังพร้อมกันหมดดังเปลือ ปลึง ปลึง ปลึงแต่โบนี้ปลึงมือเดียววันมือนู้นอย่างมือคนนั้นอัน เราก้าวตรงไงอย่างมืออยู่วันแหละไม่หมดขวดมาพอไหมปลึง ปลึงปลึงเจปลึงจับปลึงเจปลึงปลึงเจปลึงไรแดงหมดขวดแล้วเลย ปลึงเจปลึงจับปลึงเจปลึงตักเจปลึงตักตักเจปลึงตักตักเจตึง จักจักแต่ตึงจักจักแต่ตึงโกงแจ้ตึงปักจักแต่ตึงโกงกักแจ้ตึงปักแจ้ตึง ดูกัน กลองยาวได้ครับ พี่น้องครับคืนนี้มาอ่านตื่นเต้นกันเจ เชิญทุกท่านนะ ยกขึ้นก็ยืนหน้าโรงพระแล้วรำ ยืนหน้าโรงพระรำไปเลย เวลาวิธีรำกลองยาวไปแก ลองรำเลยที่แกกูรำไม่เป็นลองเลยที่ ว่ากูรำไม่เป็นลองเลยที่ แกหนักหน้า ไอ้ได้มันเจอทิ้งโตแกผมไม่รู้ไอ้รำเพราะมันต้องคนเอา กลองยาวเคลื่อนขบวน สต็อป นี่จะทำกลองยาวอยู่ด้วยเด็กวัยรุ่นมันรับไม่ใจได้แล้วทำไมนี้ วัยรุ่นมันรับไม่ได้เต้นทำกลองยาววัยรุ่นจะเล่นตันตีกวนตีนว่ะ ต้องทำเนี่ยต้องทำให้เด็กวัยรุ่นรับได้ ทั้งนักดนตรีเอาแต่มือกลองนะพวกอื่นมันต้องทำเต้านะ ตีแต่ลูกก๊อกกับกลองจึงต้องน้อยลองเลยที่ เดี๋ยว พอบอกกันทีตาเต็มมือกลองเนี่ยพอมือต้มบ้าเยอะยี่รังคอยอ่ะ นำมาเลย ไปปาระ ในครานี้ นำมาเลยไปพาราในครานี้ เจือนเต็มปีเดินมา ตัดป่ายะ งั้นไปมองเก่งบัดนี้ยังงาเลย แต่จำต้องไปไกลจาก เมื่อยากจน กระทำง่ายที่เราเคยได้งาน แต่บัดนี้จำจากไป เมื่อคิดแล้วไงมองมอง โกดมาเลยในปุราแล้วป่าตนจะตั้งเหตุผลมานับใน จะตั้งใจเจ้านะ แล้วตั้งเหตุผลมานับใน จะตั้งใจเจ้านะ นำสายตาท่านผู้ชม มาที่บ้านของท่านขุนพลปาไปรี หญิงสาวผู้นี้เธอมีนามว่าดารา ดาราเป็นลูกสาวของท่านขุนพล และเป็นคู่มั่นคู่หมายของฟ้าชายเทพนุรัตน์ เช้าวันนี้ ดาราเธอได้เรียกให้นายปราบพร้อมด้วยนางลูซี่ เมียของนายปราบขึ้นมาพบ และจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยสนทนากันบ้างติดตามต่อครับ เมื่อยามดึกน้ำกลางตกนี้จะยกยิ่งเตอ เกมเตะเด้งเต้งเบา เบาเบากันเจ้าใจเวอ เลเนื้อหน้าอกมันตุนตกพองาม เบาดูบโนกันได้ยกกลอกาย
งูกับเกียดมันกูเกลียดกูจัง ใหญ่เท่าไหนก็ใจง่ายใจงา งูไม่ผิดที่ไม่คิดกลัวตาย ใหญ่กว่าตัวก็งงวัววัดรอย ถึงใหญ่อย่างพื้นก็กืนเก้าไปได้ จะยอมตายแต่ยิ่งใหญ่ยิ่งรอ ใหญ่กว่าตัวก็เงาวัววัดโรย ตัวน้อยน้อยตัวเท่านี้มีแรง ก็เตือนเด็กเซลน้องอย่านอนเน่ง แต่ลุกแต่นั่งแต่กรวดลังมันอีแกง ยิ่งทำได้ ผู้ใจจอบแดงจะเตียกองเพลงเหลือเตียนิ่มเตียนวล เตียดูบตรงเตียตึงวงปันนะ เตียกองเด็กจะเตียกองตังวัน เตียไม่เหลือไรนี่เตียใจนางนวล ต้องใครครวน ง่ายแน่ง่ายนอน เราเป็นเจ้าอยู่แก้วเดียวเท่านั้น แต่ของสำคัญไม่มีวันดื้อต่อ กลับมาเป็นเจ้าไม่เหมือนเก่าโก ไม่แน่นอน ไม่งอนกับกาย เราเป็นเจ้าจะตึงคราวเตียนลัง เล่นชูเกมรักเสียลักอยากงา งักไปปันบัวเตียวมัวผู้ใจ เจียไม่ได้ก กับผู้ชายทุกวัน อยู่ไกลใจบอกว่าก็รัก สักพักใจมักแต่ป้า แต่จริงงามโจทย์นี่น่ากดกลางวัน ตกกลางคืนจะก้มคืนจำเรา มองนนนะก็บอกว่ารัก มองนี่ใจพี่บอกรัก อยากนอนตักให้คนรักงาเงา หนาวกายมันจะตายแล้วเรา อยู่คนเดียวน้องหมดเดียวหมดแรงงอเจ้าอยู่หลัง เธอกังวล แม่หน้ามนเธอเจ้าหนัก แรบนายเงย เจ้าอยู่หลังแต่หน้ามนเธอเจ้าหนัก เธอคิดนักเพราะตอนนี้ ความรักมามีในปัญญา สวัสดีจ้ะพี่ปราบ
หลับนัดนี้นอนนานละ อันนั้นหลับนอนนานละมีอยู่นานไร เป็นเหรียญในบ้านมีหนักมอบ
ทำไมพี่ปราบพูดอย่างนี้
หมอนี่มูดเป็นหลัดล้วน เป็นมูดเป็นหลัดล้วนมูดนั่นในวันนั่นหลัดล้วนวันเล่นนั่นหลานหลานหลับนอนนั่น
อ๋ออย่างนั้น
ก็แน่ หวัดดีค่ะน้องดาราค่ะไม่ทราบน้องดารามีธุระใดคะแต่เรียกไอ้ดิฉันลูซี่ขึ้นมาพบ หัวโผงไงครับ และอิตาเลียนคนชื่อลูซี่เหยียดผม เจอไม่แลหน้าตัวเองแต่ใส่เบอร์เราเจอลูซี่จริงเบอร์ แม่เจอลูซี่อย่างนี้พอแลหน้ายมรูขี้อยู่ หน้าเหมือนปังโปนอย่างนี้เรา
ทำไมปราบเกลียดนี่นะ
แล่เมียเพื่อนก็เว้นแหละมันจืนใจแต่พอแล่หน้าเมียลอมซ้ำวางยาเหยียดผม เหยียดแม่มโยมนอตัวเมียเราโยแล้ว
โอ้ยอย่างนั้น
ก็แหละ จัดไม่ผม อันดูแลไปตำป้มมาแล้วท่านไม่รู้ตรงไหนเหยียดผมหอดซี่เดียวกับน้องดาราเนี่ยกูอีพี่เราไปร้านเสริมสวยโอ้ต้องให้สวยไปก่อนเนี่ย ไม่รู้ตากลองอยากคิวกับกูอะคำ คนไหนเนี่ยใส่เสื้อเรื่องหนังอยู่บนโลกนี่ ปลำแควกวันกูกี่คนเนี่ย พี่อยู่ปะนั้น ไม่รู้นะ เตื้อกูบายใจมึงไม่ต้องมาเปรียบกับควายตาบ อันนี้กูบอกมึงตรงๆกูไม่ใช่อยากเหนียวกับมึงไอ้กูก็ไม่ใช่เหนียวกับมึงอีลูซี่ไอ้เปรต ทำไมจะต้องทะเลาะกันด้วยเดี๋ยวก็เวลานอกสักเดียว จัดเปรตตื้อว่าอยู่งามจังแล้วกูใจเอาไอ้กูไม่งามก็ไม่รู้นะแต่กูไม่ใจเหนียวกับมึงไอ้เปรต ไอ้กูก็ไม่ใจเหนียวแต่มึงไม่ตามกูใจงง ไอ้บาทหลวกการได้งากูตามมาว่ากูตามแต่มึงไม่กวัดกูคนกูมาตามเนาะ แหมเรากวัดนิดหนึ่งตามเลวไอ้บาทหลวก การแรงเรากวัดนิดหนึ่งแม่มกูตัดยางกวัดกูเกี่ยงซูน กวัดนิดหนึ่งไอ้เปรต เอานะตอนที่กูกวัดมึงก็ต้องเต็มใจ กูเต็มใจเปลือแล้วมึงตัดเบ็ดตัดยางแต่ใจอ่ะ อันแต่มึงตื้อเบ็ดตัดยางอันกูจะอันก้าวแก่เราจงแล้ว จงเล่นดับเกียงงานแรงมาก แม่มกลางแรงว่ายินเนี่ยตีเปรต มันพี่แกมใจย่าเมียอื่น แม่เอ้ยย่าเมียอื่นกับกูก็ไว้หลูก่อนนะ แม่หน้าเอาไตโอ่งแล้วเนี่ยแม่มกลางคืนนอนในมุงตัดมิ้นนั่นกี่มู ทำไมอ่ะเลยไตนี่เตรียมโรเบนสันเตรียมตั้งเปิดที่พี่เราไปโรเบนสันทุกวันปุ๊บ อ๋ออย่างนั้นอันกูไปตากแงกูเลยร้อยไตโรเบนสันนั้น จัดจีน